โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชานะครับผม ผมมีรูบี้อยู่ทั้งหมด 2,900 รูบี้นะครับผม ผมจะสุ่มตัว Ranger 7 ครั้งนะครับผม แล้วผมก็จะเปิดกล่องการันตี แล้วก็ผมจะเปิดเกียร์ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับผม ไปดูกันเลยครับ ตัวที่ผมอยากได้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ ครอบครัวที่รักฮิมาวาริชิโร่นะครับผม ถ้าผมเปิดได้นี่คือแบบดีใจอ่ะ โคตรดีใจเลยนะ ถ้าเปิดได้อ่ะ ไปลุยกันเลย ยกเลิก3ครั้ง 1 2 3 ไป ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว เฮ้ย ลุ้น เปิดมาตัวแรก ตัวอะไร โอ้โห เจโมศาสตร์นะครับผม ไปตัวที่2กันเลย โอ้โห โคนี่แชมเปญ ตัวต่อไปกันเลย โอ้ เลดแรปเตอร์ โคตรเกลือครับทุกคน ดูดิ โอ้ ตัวต่อไป โอ้ บาวเลือดร้อน หัวร้อนแล้วตอนเนี้ย ตัวต่อไป แดเนียลผู้อัญเชิญน้ำแข็ง โอ้ ท้อเลยว่ะ ตัวต่อไป โอ้ย นักผจญภัย โคตรเกลือครับทุกคน โอ้โห เจ็บใจ โอเคครับ รอบแรกก็ได้ผ่านพ้นไปด้วย ไม่ดีเท่าไหร่ มาเถอะอยากได้ โอ้ คือแบบ skill คือแบบโหดมากเลยนะครับ คือแบบยกเลิกอมตะทักษะของศัตรูนะครับ แล้วก็ห้ามใบ้6วินะครับ แล้วก็แบบทำให้ศัตรูในพื้นที่ได้รับผลลัพธ์ลำนำเย้ายวน6วินาทีนะครับผม คือแบบโคตรโหดอะครับ ผมต้องเปิดให้ได้ครับวันนี้ มาต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว ตัวแรก โอ้โห อลิสขาล็อก ตัวที่สอง ปั๊บ หันหัวหน้ากะลาสีเรือ ตัวที่สาม โอ้โห ซุปเปอร์ฮีโร่ จะไม่ออกจริงๆเหรอวะ ตัวต่อไป โอ้โห เจมแวมไพร์ ตัวต่อไป บาวหัวขโมย โอ้โห เจมแวมไพร์ ทำไมมันเกลือจังวะทุกคน ดูดิ โอ้ ให้เกินเกิน เกลือเกิน เกลือเกิน ไปครับผม รอบที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ปั๊บ มา ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว ขอละ ขอละ โอ้โห นาวิกโยธิน ตัวต่อไป โอ้โห มาทั้งตระกูล เกลือว่ะโอ้ ตัวที่สาม ปั๊บ โอ้โห รถเข็นเด็กน้อย ตัวต่อไป โอ้โห มิโกะ โอ้ย ไดโนเสาร์ มาดี ตัวใหม่มาดี โอ้ เกลือเกิน โอ้ ไม่ออกเลยคนดู ดูดิ ไม่ออกเลย เนี่ย โอ้ มา หนึ่ง สอง สาม ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว มา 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 ขอละ ขอ โอ้โห ชุดกิโมโน ตัวต่อไป ปั๊บ รถเข็นเด็กน้อย ตัวต่อไป มาร์ชเมลโล่บาว ออกเถอะ หัวเริ่มร้อนแล้วเนี่ย ต้องออกแล้วป่ะ โอ้ย โอ้ จะมาทำไมโอ้ ตัวต่อไป โอ้วางซ้อนโอ้วางครับโอ้ เกินวงการเกม โอ้โห จะไม่ drop ตัวดีๆเลยเหรอวะโอ้ พวกมูลดุลินยางพวก บอสจระเข้อะไรอย่างนี้ก็ดีนะคนดู ดูดิมันไม่ออกอะไรให้เลยอ่ะโอ้ โอ้โหแกะเจ้าสำราญ โอ้ เจ็บครับรอบนี้เจ็บมาก มาเราลองเปลี่ยนมาเป็นชินจังดูเผื่อมันจะได้ครับผมมา ไป ต้องมาแล้ว ขอละต้องมาแล้ว ตัวแรก มา โอ้ มันเมลโล มา โอ้โหฟองสบู่ รอบนี้แหละต้องมาแน่นอน โอ้โห ต่อไป ปั๊บโอ้ ผ้าคลุมชมพู ตัวต่อไป โคนี่แชมเปญตัวต่อไป โรมินฮูดมูนตัวต่อไป โอ้โหเกินเกมไม่ใส่ตัวละครในตู้หรือเปล่าวะโอ้ ไม่เห็นวี่แววเลยนะคนดู โอ้ ไม่มีวี่แววเลยอ่ะโอ้เกิน มาคนดูรอบนี้แหละมันต้องมาปั๊บ รอบนี้มันต้องมา มา โอ้โหแซลลี่ยุคหิน จะมาบ่อยเกินโอ้ ตัวใหม่มาดิตัวใหม่เฮ้ยไหนวะ โอ้โหมาไม่หยุดเลยมาเมลโลอะไรเนี่ยโอ้ ตัวต่อไป โอ้โหเลือดร้อน หัวกูร้อนแล้วตอนเนี้ย มา โอ้ ตัวต่อไป โอ้โหฟองสบู่ โอ้โหแดเนียล โอ้โห มาทั้งตระกูลอีกแล้ว ไอ้คนดูมันไม่ออกเลยว่ะ เขาไม่เอาตัวละครใส่ตู้หรือเปล่าวะ ไอ้เกินดูดิ โอเคมาคนดูรอบสุดท้ายละ มันต้องมาแล้วจังหวะนี้ มา ตัวใหม่ขอละหนึ่งตัว มา ปั๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนดู เฮ้ยผมได้ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยคนดู มันมาว่ะคนดู เฮ้ยคนดีใจ เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยรอบสุดท้ายด้วย เฮ้ยโคตรดีใจเลยคนดู โอ้ ได้ตัวเก่งละ โอ้ คือแบบมือสั่นไปหมดเลยนะตอนนี้ โอ้ในที่สุดก็มาคนดู ฮิมาวะริ ทุยฮิมาวาริชิโร่นะครับผม โอ้ ในที่สุดก็มาว่ะ ไปตัวต่อไปเลยคนดู บ่าวพเนจร ตัวต่อไป โหแซนดี้แลนน้ำแข็ง ต่อไป โอ้โหมาไม่หยุด จะ6 ปีแล้วเนี่ยมาไม่หยุดเลยฮะ ไม่ปรับ ไปตัวต่อไป โอ้โหซุปเปอร์ฮีโร่ ต่อไป แดนกรรมการแจกใบแดงโอ้ มา โอ้เจมแวมไพร์ โอเคครับ รอบนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ก็แบบได้ตัวใหม่ด้วยเนี่ย ในที่สุดก็ได้โคตรดีใจเลย โอเคครับผมต่อไปผมก็จะเปิดอุปกรณ์นะครับผมจะเปิดทั้งหมด800เพชรนะครับผมมาดูกันว่ามันจะได้อะไรบ้างไป ต้องมาแล้วเกียร์7ดาว ขอละ โอ้โห5ดาวมาชิ้นแรกเลยวะ ต่อไป กำไลโบ ธนู รองเท้า แว่นฟินิกซ์ สร้อยปีกนางฟ้า โอ้โห ไม่มาเลยว่ะคนดู มารอบที่2มาต้องมาแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องมาเกียร์7ดาว ปั๊บเอ้ย คาถาโมเอะ พลังโจมตีอัตราความแม่นยำความเร็วในการโจมตีเฮ้ยได้อยู่นะเกียร์นี้แบบใส่ให้ตัวบินก็ได้อยู่นะโอเคไปชิ้นต่อไปเลย กำไลโบ หมวกแม่มด แหวนสายฟ้า เกาะฟินิกซ์โอ้โห5ดาวออกเยอะเกิน ดูดิ ออกแต่5ดาวล้วนๆเลย อีก2รอบสุดท้ายนะคนดู มา รอบนี้แหละต้องมาแน่นอน โอ้โหรองเท้าของเตียวหุย ปืนแมกนัม กุญแจ หน้ากาก7ดาวมาดิ โอ้โห5ดาวมารัวๆเลย ไม่ไหวนะแบบเนี้ย มาคนดูรอบสุดท้ายละ จะกดยกเลิก12ครั้งนะผม2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ไป ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว เฮ้ย โอ้ มาซ้ำอีกแล้ว โอ้ โอเค ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าดีอยู่ เฮ้ย โอเค ตุ๊กตาของเนเน่จัง อันนี้ผมว่าก็ดีอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับผมก็แบบพอใช้ได้นะครับผม ไป เฮ้ย โห เกียร์ลีโอนา7ดาว ก็ถือว่าดีนะผม ไปตัวต่อไป ตัวไม่ ลูกแก้วเวจี ตำรา หมวกแม่มด เวียมหมดแล้วผม โอเค โอเคครับผม ผมก็จะมาเปิดการันตีนะครับผม กล่องเรนเจอร์นะครับผม นี่ ที่เราเปิดทั้งหมด7ครั้งนะครับผม มาดูกันว่า ผมจะได้ตัวอะไรนะคนดู มาก็เปิดเลย อันนี้คือไม่ขออะไรมากนะเพราะว่าผมได้แบบตัวโหดแล้วนะผมขอตัวแบบอะไรก็ได้นะครับ ที่แบบเติมทีมอะไรแบบเนี้ย มา โอ้โห คาซาม่าคุง โอเค โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย